ตรรกะป่วยจะพา รัฐบาลพังทั้งรัฐบาล โจรจับโจร
โอ้ยแรงนะ
เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม
ไม่กี่วันที่ผ่านมา
22 ตุลานะ
ใช่ค่ะวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
วันนั้นมีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
การค้ามนุษย์ เขาเรียกว่าคณะกรรมการ
ชื่อย่อๆก็คือ
ปคมปปาคควายมม้าค่ะ
คนนั่งหัวโต๊ะก็คือ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรค่ะเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้
รองนายกธรรมนัสในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นประธานคณะกรรมการปคม.
ดู ค่ะ
โดยตำแหน่ง กันนะครับ
ค่ะ
หลังการประชุม ตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นสารตั้งต้นของตรรกะป่วยจะพาพังทั้งรัฐบาล
ค่ะ
การประชุมปคม.เมื่อวันที่ 22 ตุลา จบลงโดยที่ รองโฆษกรัฐบาล
ใช่ค่ะคุณอัยรินทร์ค่ะพันฤทธิ์
คุณอัยรินทร์ พันฤทธิ์ได้ออกมาแถลงผลการประชุม
ที่ประชุมปคม.ได้มีข้อสั่งการให้การแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ นี่แหละประเด็นนี้แหละจุดเริ่มต้นตรงนี้แหละ
สองประเด็นนะประเด็นที่หนึ่งปคม.สั่งให้แก้เรื่องค้ามนุษย์โดยเร่งด่วนประเด็นที่สองปคม.สั่งให้แก้สแกมเมอร์โดยเร่งด่วน
ใช่ค่ะ ค้ามนุษย์ ค่ะ นี่ไงหลายคนก็เลยโยงมาที่ร้อยเอกธรรมนัส
ย้ำนะครับประธานที่ประชุมปคม.ในวันนั้น 22 ตุลาก็คือ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานคณะกรรมการปคม.
เป็นเป้าสายตาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วพอมาพูดเรื่องจะปราบปรามสแกมเมอร์ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี้แหละ ที่มาของเรื่องมาจากตรงนี้
จากการประชุมครั้งนั้นจากคำแถลงในวันนั้นเป็นที่มาของพาดหัวข่าวในวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ตั้งธรรมนัส ปราบสแกมเมอร์
ใช่นั่นแหละ
อีกพาดหัวข่าวก็คือธรรมนัสนั่งหัวโต๊ะ ปราบสแกมเมอร์
สั่งลุย
พาดหัวแบบไหนสาระมันก็อันเดียวกัน
เนื้อหาเดียวกันก็คือปราบสแกมเมอร์นั่นแหละ
โอเค
เขาจ้องกันอยู่แล้วว่าใครจะมาดูแลสแกมเมอร์
ในบัดดล 27 ตุลาก็คือเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
นักข่าว ก็เอาไมค์จ่อปากท่านประธานวิปรัฐบาล
ค่ะ คุณชาดาคุณชาดา
เจ้าพ่อชาดาไทเศษ เจ้าพ่อลุ่มน้ำสแกกรัง
ค่ะ
เรียกแกเจ้าพ่อทีไรแกโกรธผมทุกที
เอาเหรองั้นเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่
โอเคงั้นก็พี่
เมื่อวานนักข่าวเอาไมค์จ่อปากพี่ชาดา
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นประธานวิปรัฐบาลก็ถามกันหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง
ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทยจองกฐินจะยื่นซักฟอกรัฐบาลในการเปิดสมัยประชุมครั้งต่อไปของสภาผู้แทนราษฎร ประเด็นที่จะหยิบฉวยมาใช้เป็น เงื่อนตายทางการเมืองใช้ซักฟอก
น็อกภูมิใจไทย
รัฐบาลอนุทินก็มีหลายเรื่อง
ค่ะ
สแกมเมอร์ก็เป็นหนึ่งใน
เรื่องร้อน
หลายเรื่องนั้น ประมาณนั้น
ค่ะ
ทีนี้มันมีคำถามเด็ดจากนักข่าวไม่ทราบว่าสำนักไหน สุดยอดจริง
ค่ะ ถามเรื่องตั้ง ธรรมนัส
ๆมีข่าวว่าตั้งท่านธรรมนัสมาเป็นประธานปราบสแกมเมอร์คนจะเชื่อไหมล่ะ
อยากฟังคำตอบไหมมันมีวลีเด็ดเรื่องโจรจับโจรมาจากตรงนี้แหละเชิญค่ะไปฟังพร้อมๆกันอย่างตั้งใจเลยนะคะเชิญค่ะ
โอ้โห เชิญ
การตั้งคุณธรรมนัสมามันกลายเป็น ตั้งปราบสแกมเมอร์มันกลายเป็นคนไม่เชื่อครับท่าน
อันนี้มันก็ต้อง ใครตั้งฮะตั้ง
ว่าไอ้ที่คุณธรรมนัสได้เป็นประธานปราบแก๊งสแกมเมอร์
อันนี้ผมไม่ทราบนะที่อันนี้รัฐบาลตั้งนะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงนะครับผมไม่ทราบมันก็ทำไมอ่ะ ถ้าคุณเข้าใจงั้นทำไมคุณไม่เข้าใจว่าเอาโจรไปปราบโจรนะดีไหมล่ะ ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเหอะผมก็ว่าเขาก็ต้องทำได้นะผมว่าอันนี้มันก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับอย่าไปเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเพราะผมก็ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ผมเนี่ยเพราะว่าผมบอกตรงตัวผมเองเสพข่าวน้อยมาก ผมเป็นคนที่เสพข่าวน้อยมากนะครับเสพเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเพราะผมกลัวเข้าไปอยู่ในกระแสลมปั่นป่วนแล้วมันวิธีคิดของเรามันจะเสียไปแล้วก็จะผิดไปนะครับผมเป็นคนที่เสพข่าวน้อยมากครับผม
ด้วยความเคารพท่านประธานวิปรัฐบาลพี่ชาดา
ออกตัว
พี่พูดออกมาได้อย่างไรเอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะเอา
คนเขาอยากถามเลยว่าตอนที่คิดตอบอันนั้นออกมาคิดอะไรในใจ คิดอะไรถึงตอบอันนั้นออกมาหรือมีความคิดอะไรอยู่ในหรือเปล่าบางคนบอก
ทำให้ผมนึกถึงเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
ตอนกันจอมพลัง แถลงชี้แจงทุกข้อกล่าวหา
ค่ะ
มีอยู่ประเด็นหนึ่ง สังคมก็ฝากนักข่าวไปถามวันนั้นเลยก็วันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละ
ค่ะ
คุณกัน ไปเขียนไว้ในข้อบังคับมูลนิธิกันจอมพลังได้อย่างไร ในกรณีมีเหตุยกเลิกเพิกถอนมูลนิธิกันจอมพลัง ให้ทรัพย์สินความมั่งคั่งทั้งหลายทั้งปวงที่ได้จากสังคมให้ไหลไปรวมกันที่
มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า
มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าคิดอะไรอยู่ทำไมจึงเขียนข้อบังคับไว้ดังนั้น คนบริจาคเงินให้คุณกันรู้ไหมสุดท้ายปลายทางเงินจะไหลไปที่มูลนิธิของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าประมาณนั้น คำตอบ สั้นๆนะ คุณกันบอกว่าตอนนั้นผมคิดน้อยไปหน่อย
คิดน้อยไป
ตอนนั้นผมคิดน้อยไปหน่อยจึงให้เจ้าหน้าที่
บวกกับรีบ
ไปจดทะเบียนตั้งมูลนิธิโดยระบุสาระสำคัญไว้ในข้อ39ไว้ดังนั้น
ใช่
ก็เพราะ บรรจุสาระสำคัญไว้ดังนั้นในข้อ 39 ในข้อบังคับของมูลนิธิมันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้มันกลายเป็นสายล่อฟ้าและฟ้ามันก็ผ่า
คิดน้อยไปหน่อยแต่แว็บแรกมาชื่อนี้ชื่อเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่หมายถึงถามไงถามคุณกันไง
เอามูลนิธิกันจอมพลังไปพันกับคุณธรรมนัสโดยที่คุณธรรมนัสแกก็ไม่รู้เรื่องหรอกไอตอนที่ไปจดตั้งมูลนิธิแล้วก็เขียนข้อบังคับไปพันกับคุณธรรมนัสคุณธรรมนัสแกก็ไม่รู้เรื่อง
เขาบอกแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ทีนี้เขาก็ถามคุณกัน คุณกันคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ทำไมจึง
คิดยังไงอะ แว็บแรกเป็นชื่อนี้
ไปเขียนข้อบังคับไว้ดังนั้น แกก็บอกว่าแกคิดน้อยไปหน่อยแกก็ขอโทษใครต่อใครเยอะแยะแกไปหมดขอโทษผู้บริจาคขอโทษคุณธรรมนัสโอ้เยอะแยะไปหมด
คิดน้อยไปหน่อย
กลับมาที่คำว่าคิดน้อยไปหน่อย ทำให้กลายเป็นสายล่อฟ้าแล้วฟ้ามันก็ผ่าลงมาปิ้งปิ้งเปี้ยง
ค่ะ
มา ถึง
คุณชาดา
พิชาดาของกระผม
คิดอะไรเนี่ย
เอาโจรไปปราบโจรดีไหมล่ะ
ดีไหมล่ะ
ขอให้คุณธรรมนัสรู้เรื่องจริงเถอะ ผมว่าเขาก็ต้องทำได้อันนี้อยู่ที่ตัวท่านอย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร
อยู่ที่ตัวท่านธรรมนัส
แม่ ว่าไปกันใหญ่ go so big
เป็นพาด หัวได้เลยนะโจรจับโจรเนี่ยกลายเป็นวลีพูดกันในโซเชียลน่าดูเลย
ในบัดดลนะ
ค่ะ
คุณชุติพงศ์ พิภพพินโยสส เชียงใหม่ใช่ไหมครับ
เชียงใหม่พรรคประชาชนค่ะ
พรรคประชาชน ก็เสียบ ข้างหลังทะลุถึงหัวใจเลย
ตั้งรอแล้วนี่ ตั้งรออยู่แล้วนี่ตั้งแท่นรอแล้ว
โพสต์ใน Facebook ด้วยข้อความดังต่อไปนี้
คุณชาดาบอกว่า ตั้งคุณธรรมนัสปราบสแกมเมอร์คือการเอาโจรไปจับโจร นี่คือคุณชาดากำลังด่าคุณธรรมนัสเป็นโจรหรือครับ ถ้าเป็นโจรจริงก็ปรับออกแล้วสืบสวนสิครับ
โอ้โห
มีคนขยี้ต่อให้ปลดจากรัฐมนตรีโอ้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
โอ้ go so big
บอกแล้วโจรจับโจรคำนี้แหละ
ผมเข้าใจว่าเมื่อคืนทั้งคืน ผู้กองธรรมนัสนั่งกินข้าวสะอึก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 ตลอดมื้อ
คงบอกเอ๊ะอยู่เฉยๆทำไมมันโดนตลอดเลยเนี่ย <laughs>
โจรจับโจร
อยู่ๆก็มีคน
ตรรกะมันป่วยจริงๆผมก็เข้าใจนะ คุณชาดาคงไม่ตั้งใจหรอก แต่บางครั้งคิดน้อยไปหน่อย แบบเดียวกับที่คุณกันจอมพลังแกอธิบายกับสังคมคิดน้อยไปหน่อยจึงไปเขียนข้อบังคับมูลที่ไว้ดังนั้น กรณีของพี่ชาดาของกระผม ลืมคิดอะไรไปหรือเปล่า
ไม่ทันคิดไม่ทันคิด
จึงพูดออกไปดังนั้น
โจรจับโจร
มันกลายเป็นตรรกะป่วยและมันจะพาพังทั้งรัฐบาล ทำเป็นเล่นไป บอกเลยนะ รัฐบาลคุณอนุทิน ถ้าจะมีอะไรเขย่าให้ร่วงได้ก็ไอ้เรื่องสแกมเมอร์นี่แหละผมพูดเลย
สแกมเมอร์ จับตาเลยสแกมเมอร์เนี่ย
ประกาศกันตรงนี้เลย ถ้าตั้งรับกันดีๆถ้าตั้งรับกันไม่ดีนะ
จับตาสแกม ถ้าไม่เกี่ยวก็เคลียร์จบซะ
บางที ไอ้จุดเดียว
มันเป็นระเบิด
มันกลายเป็น ระเบิดเป็นจุนทั้งรัฐบาล
มันกลายเป็นเชื้อไฟ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของคุณวรภัค
ค่ะ
ธัญวงศ์ ต้องเข้าใจก่อนคุณวรภัค ธัญวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ถูกครหาถูกตั้งคำถามตนถูกเคลือบแคลงจากสังคมมาตั้งนานแล้วล่ะ
ใช่
สังคมบางส่วนก็ตรวจสอบคุณวรภัครัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมา ก็ตั้งหลายเดือนแล้วล่ะ
ใช่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะตั้งแต่อยู่กับรัฐบาลก่อนหน้า
มีข้อสงสัยว่ามีความเชื่อมโยง กับกลุ่มธุรกิจสแกมเมอร์ในฝั่งเขมร
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นจริงไม่จริงก็ต้องรอให้กระบวนการยุติธรรม
พิสูจน์มันต้องใช้เวลา
เป็นตัวพิสูจน์นะครับ
มันต้องใช้เวลา
มันต้องใช้เวลา
อืม
แต่ขณะที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายจากกระบวนการยุติธรรมสังคมก็ไปไกลพอสมควร
อืม
เมื่อไปไกลพอสมควรมันก็กลายเป็นเงื่อนตายทางการเมือง
ค่ะ
แรกๆก็ไม่เท่าไหร่สังคมจะซุบซิบนินทากันอะไรอย่างไรก็ว่ากันไป ในทางการเมือง
จริงสังคมก็เมาส์
มันก็กระเพื่อมแต่ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แต่มาระเบิดระเบ้อตอนไหนทราบไหมครับ
อืม
ตอนที่ดร.เอกรองนายกรมว.คลัง
ตั้ง
แถลงสั้นๆว่า
ค่ะ
คลังได้ตั้งคณะทำงานพิเศษขึ้นมาคณะหนึ่ง เพื่อแกะรอยเส้นทางการเงินของสแกมเมอร์
โดย
โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสมัยนั้นคุณวรภัคเป็นประธาน
เป็นประธานคณะชุดนี้แหละ
ตั้งเป้าจะแกะรอยเส้นเงินสแกมเมอร์ให้เสร็จเป็นรูปธรรมภายในเดือนธันวาคมปีนี้
เท่านั้นแหละเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลย
เท่านั้นเอง ฟ้าก็ผ่าปิ้งปิ้งปิ้ง ที่จริงคุณวรภัคกับสแกมเมอร์ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งมาพูดกันพูดกันมาตั้งหลายเดือนก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ
ตั้งแต่รัฐบาลสมัยที่แล้วก็มีการเล่นประเด็นนี้มาก่อน
แต่ ทันทีที่ มีข่าวว่า จะตั้งคุณวรภัคเป็นประธานแกะรอยเส้นเงินของแก๊งสแกมเมอร์โอ้โห
จุดติดเลยจุดติดทันทีเลย
กระแสตรวจสอบคุณวรภัคจุดติดเลยในบัดดลไฟลุกพรึบทั้งแผ่นดินและในที่สุด
จุดติดเลย ค่ะ พรึบเลยอ่ะ คุณวรภัคต้องตัดสินใจออก
มันต้านไม่ไหวคุณวรภัคตัดสินใจ ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพื่อ save ชีวิตทางการเมืองของรัฐบาล
ใช่ไม่งั้นมันลำบากรัฐบาลจะต้องมานั่งตอบคำถามเจอเนี้ยเขย่าทุกวันก็ทำงานไม่ได้
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพรัฐมนตรีหลายคนในครม.ชุดนี้ก็มีเสียงซุบซิบนินทาก็ตั้งหลายเรื่องแต่ว่าเขาก็ซุบซิบนินทากันมาตั้งนานแล้วล่ะ
อย่าให้ถึงจุดฟิวขาดนะ
แต่ละท่าน แต่ละเรื่องมันก็มีจุดที่มัน เป็นจุดระเบิดอะที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายของสังคมอะ
ใช่ อย่าให้ถึงฟางเส้นสุดท้ายแล้วกันมันรออยู่แหละรอจังหวะอยู่แหละแต่ถ้าไปจุดมันปุ๊บมันติดเลยอ่ะแต่ถ้าไปจุดไม่แตะมันมันก็ เมาส์กันไปแบบนี้ในวงสังคม